เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนากปภ.อย่างยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจักปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
ครั้งแรกที่ทราบว่าตัวเองจะได้บรรจุทำงานในกปภ.นะคะ ก็จะเหมือนกับคนที่เรียนจบ ทั่วๆไปเลยนะคะ ว่ารู้สึกว่าตื่นเต้นเนาะที่เราจะได้ประกอบอาชีพมีงานทำ นะคะ แล้วเราก็เลือกองค์กรที่ดูแล้วมีความมั่นคง จริงๆแล้วนอกจากที่เราจะสอบบรรจุกปภ.ได้เราก็สอบเป็นข้าราชการได้ แต่เราก็เลือกที่จะมาอยู่กปภ.นะคะ แล้วก็กปภ.ก็เป็นหน่วยงานแรกและหน่วยงานเดียวที่เราทำงานมาตั้งแต่เรียนจบยาวมาจนถึงเกษียณอายุเลย 37 ปีกว่าๆนะคะ ซึ่งเราก็ภาคภูมิใจและเรารู้สึกว่าเรารักและผูกพันในองค์กรนะคะ
2534 หาดใหญ่ครับ
ดีใจครับที่ได้ทำงาน
ผมบรรจุที่กำแพงเพชรครับ
รู้สึกดีใจ ที่ได้มาทำงานประปา
รู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับองค์กรนี้ที่มีความมั่นคง และ คิดไว้ว่าจะตั้งใจทำงานให้ดีและเป็นประโยชน์กับองค์กรให้มากที่สุดครับ
อย่างแรกเราต้องตั้งสติและรับฟังลูกค้าอย่างตั้งใจ พูดจาสุภาพ ให้ชัดเจน หลีกเลี่ยงการใช้ถ้อยคำที่รุนแรงหรือดูถูก ไม่ควรโต้ตอบหรือขัดจังหวะลูกค้า เพราะ จะทำให้สถานการณ์แย่ลงทำความเข้าใจว่าลูกค้ารู้สึกอย่างไรและต้องการอะไรเพื่อแสดงออกให้เห็นว่าเข้าใจความรู้สึกและปัญหาของลูกค้าให้กระตือรือร้นที่จะจัดการกับปัญหาดังกล่าวให้แก้ปัญหาอย่างตรงไปตรงมาไม่ควรหลีกเลี่ยงหรือบ่ายเบี่ยงพยายามหาทางออกที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายควรเสนอความช่วยเหลือเพิ่มเติมเช่นการให้คำแนะนำและข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบ ติดตามผลของการแก้ไขเพื่อให้แน่ใจว่าปัญหาได้แก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพและลูกค้ามีความพึงพอใจสูงสุดค่ะ
ที่ที่รับผิดชอบก็จะทำเกี่ยวกับการลงเวลาของพนักงานใน template ในเมื่อก่อนนี้นะ แต่ปัจจุบันนี้พัฒนาขึ้นมีแอป มีก็ลงเวลาในแอปได้ แล้วเราก็ต้องไป ลงไปคีย์การออกท้องที่การลา ใน template อีกทีหนึ่งแล้วก็ไปประมวลใน SAP คีย์ของพนักงานในเขต10ทั้งหมด แล้วก็ประปาในสังกัดที่รับผิดชอบด้วย ส่วนเวลางานถ้ามีปัญหาหรือมีอุปสรรคเนี่ยเราก็จะถามปรึกษาเพื่อนร่วมงาน ช่วยกันแก้ปัญหาแต่ถ้ามันแก้ไม่หมด ไม่สิ้นสุดก็ปรึกษาหัวหน้าอีกที
กับกปภมาแล้วกี่ปีคะ
27 ปี 9 เดือนครับ
เวลาพบปัญหาในการทำงานทำอย่างไรให้ผ่านปัญหานั้นไปได้คะ
เราต้องดูตรวจดูว่ามันเกิดเพราะอะไรแล้วเรา ผู้ที่รับด้วยกันนี่ ผู้ทำงานด้วยกันมาช่วยแก้ไขให้สำเร็จลุล่วงไปได้ดี
แจ้งพนักงานใหม่ว่าต้องทำอะไรบ้างในส่วนไหนบ้างและงานดังกล่าวต้องประสานงานกับผู้ใด 2. สอนงานอย่างเป็นขั้นตอนโดยมีคู่มือในการปฏิบัติงานประกอบการสอน อธิบายขั้นตอนในการทำงานให้พนักงานใหม่เข้าใจสาธิตการทำงานให้พนักงานใหม่ดูพร้อมเปิดโอกาสให้พนักงานใหม่ซักถามถึงรายละเอียดขั้นตอนของงานต่างๆอย่างที่ 3มอบหมายให้พนักงานปฏิบัติงานฝึกปฏิบัติงานบ่อยๆคอยสังเกตและช่วยเหลือพนักงานใหม่พูดคุยกับพนักงานใหม่เกี่ยวกับงานที่ทำให้คำแนะนำและแก้ไขข้อผิดพลาดพร้อมติดตามการทำงานของพนักงานเพื่อให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลค่ะ
ผมเข้าปวชก็ขึ้นมาเป็นพนักงานผลิตแปรไม่คิดว่าจะได้มาเป็นหัวหน้างานประสบการณ์ก็ผมย้ายมาหลายที่แล้วครับ ก็เป็นที่หนองไผ่ครับ ปัญหาภัยแล้งครับ ก็ ลูกน้องช่วยกันครับ สามัคคีกันครับ คือปัญหาภัยแล้งช่วงหน้าแล้งน้ำจะไม่มีในสระ สระที่เรา ขุดไว้ สูบน้ำดิบช่วงภัยแล้งครับ มันจะไม่มีเราก็ต้องไปขอเขื่อน น้ำจากเขื่อนให้เขาปล่อยมาให้ครับ ปล่อยครับ ผู้จัดการเขา ใช้ความสามารถดีครับ
เวลาพบอุปสรรคก็ปรึกษาเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาและเรียนรู้จากประสบการณ์นั้น และให้กำลังใจตนเองพร้อมเพื่อนร่วมงาน เพื่อให้งานที่เป็นอุปสรรคได้สำเร็จเพื่อให้เป็นประโยชน์กับกปภ.ครับ
ต้องปรับตัวกับบทบาทและหน้าที่ใหม่ สังคมใหม่คือหากิจกรรม หรืองานเล็กๆน้อยๆทำร่วมกับกลุ่มชุมชนประจำหมู่บ้านกลุ่มทางศาสนา รับส่งผู้สูงอายุที่เจ็บป่วยไปหาหมอ กิจกรรมดังกล่าวจะทำให้ได้พบปะพูดคุยกับผู้คนรอบข้าง เพื่อลดความเสี่ยงการเป็นโรคซึมเศร้า และต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพร่างกายตนเอง เข้าสู่วัยสูงอายุ ฉะนั้นต้องหันมาดูแล ใส่ใจสุขภาพตนเองโดยการออกกำลังกาย การไม่ทำงานหนักเกินไป หรือการไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการทำลายสุขภาพ
จะบอกได้ว่าเราดูแลสุขภาพใจของเราตั้งแต่ เราเริ่มต้นเรา ได้พบ ได้กราบครูบาอาจารย์ตั้งแต่เรียนมัธยมนะคะเราก็คิดว่าเราก็มีบุญอยู่อย่างหนึ่งว่าคนบางคนเกิดมาชั่วชีวิตแล้วยังไม่เคยพบครูบาอาจารย์ที่จะทำให้สอนเราหรือว่าจะ นำทางในชีวิตเรา ให้เราอยู่อย่างมีความสุขนะคะก็กราบพระอาจารย์กันหาแห่งวัดที่วัด เดิมท่านอยู่วัดแพทย์ธรรมรามที่อำเภอเด่นชัยเนาะเราอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ก็เดินทางใกล้ประมาณ60โลปัจจุบันนี้ก็ยังกราบพระอาจารย์อยู่แล้วก็น้อมนำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ปฏิบัติในชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอาจารย์กันหาก็จะสอนให้เรามีสติอยู่ทุกเมื่อขณะจิตท่านสอนให้เราอยู่กับงานนะคะให้พึงพอใจในสิ่งที่มีพึงพอใจในสิ่งที่เป็นทุกช่วงขณะจิตเราทำอะไรให้รู้ตัวอยู่ตลอดนะคะซึ่งเราก็ แล้วก็บางทีก็น้อมนำคำสอนของพระอาจารย์หลายๆท่านมานะคะเราก็มีความรู้สึกว่าในสิ่งใดที่คิดว่าเราเป็นทุกข์กับเรื่องนั้นเราก็จะไม่ไปย้ำคิดย้ำทำเราก็พบว่าแค่เราไม่คิดเราก็ไม่ทุกข์ นะคะเรื่องที่เป็นทุกข์ถ้าเราไม่ไปใส่ใจสิ่งที่เกิดไปแล้วแก้ไขไม่ได้เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มียอมรับในสิ่งที่เป็นอยู่ด้วยความพอเพียงชีวิตก็มีความสุขนะคะซึ่งทุกคนก็ควรจะต้อง อยากจะให้ได้ทุกคนได้มีโอกาสที่จะฝึกจิตนะคะฝึกฟื้นฟูสภาพจิตใจของตัวเองนะคะหาสิ่งยึดเหนี่ยว ซึ่งคิดว่าในวัยเกษียณของเราก็ คิดว่าก็คงจะกินจะเที่ยวบ้าง แล้วก็ปฏิบัติธรรมนะคะให้ชีวิตมีความสุขอะไรที่มันเป็นทุกข์เราก็ไม่คิด ในสิ่งที่ ดูแลเป็นสิ่งที่จะหน่วงนำเราก็คิดว่าทุกคนน่ะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะคะเราก็ยึดหลักอันนี้ตลอดมาค่ะ
อายุเยอะแล้วอ่ะยังกินให้น้อยลง <laughs> ถ้ากินมากคืออ้วนแล้วก็มีโรคเยอะด้วย ส่วนมากก็มีออกกำลังกายบ้างเล็กน้อย ยืดเส้นยืดสาย แต่จะงดอาหารเย็น ทานได้บ้างนิดหน่อยผลไม้อะไรเงี้ย
ก็อยากให้ทุกคน ตั้งใจทำงาน
ก็ ทำหน้าที่ในงานในหน้าที่นะครับให้ดีที่สุดครับ
น้องๆพนักงานรุ่นใหม่นะคะในสิ่งที่เป็นห่วงตอนนี้และรู้สึกว่าเป็นห่วงมากเพราะว่าทุกสิ่งอย่างของเราเนี่ย มันเข้าไปอยู่ในระบบเนาะและในการที่จะรีคูดคนเข้ามาในการที่จะ บอกกับน้องว่าสิ่งอะไรที่ห้ามทำสิ่งอะไรที่ควรทำเรามีกฎหมายมีระเบียบข้อบังคับ ข้อปฏิบัติอะไรที่เกี่ยวข้องแล้วเราจะต้องเดินตามเส้นทางนี้ทำให้มันถูกต้องเป็นไปตามระเบียบไม่ให้เรามีภัยมาคุกคามให้เกษียณก่อนกำหนดเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ายังไม่ได้ปลูกฝังเรื่องนี้เท่าที่ควรทุกวันนี้เราก็ใช้วิธีการโคชชิ่งพี่สอนน้องนะคะมีการ on the job ได้ทำซึ่งบางครั้งเราไม่รู้เลยว่าไอ้ที่พี่สอนน้องหรือ on the job ที่ทำอ่ะที่ถูกต้องจริงๆมันคืออะไรยังไงรู้แต่ว่าพี่คนเนี้ยเขาเคยทำแบบนี้ คุณนึกถึงเกมไหมเกมที่กระซิบบอกต่อกันไปเรื่อยๆอ่ะ กว่าจะไปถึงคนสุดท้ายอ่ะมันตกหล่นนะคะดังนั้นน้องใหม่ๆน้องที่มาอยู่ใหม่หรือรวมถึงน้องที่ปัจจุบันอาจจะมีอายุงานหลายปีแล้วอ่ะเราอยากให้ไปดูว่าในงานที่ตัวเองทำอ่ะระเบียบที่เกี่ยวข้องมันว่าอย่างไรและในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องไหมนะคะประกอบกับการสื่อสารขององค์กรเราตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าในความชัดเจนน่ะมันค่อนข้างน้อยบางครั้งหนังสือฉบับหนึ่งเนี่ยไม่รู้เลยว่าจะให้เราทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะก็อยากให้ทุกคนฝึกนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เรากำลังจะ e-document นี่น่ากลัวมาก เพราะทุกครั้งบางเรื่องที่ผ่านมาบางทีเราบอกว่าเราอะอยู่หน้างานเราจำเป็นที่จะต้องทำงานนี้เพื่อตอบสนองการให้บริการกับผู้ใช้น้ำซึ่งมันบางทีมันสุ่มเสี่ยง กับการที่จะไม่ถูกต้องตามระเบียบ นะคะ แล้วปรากฏว่าบางทีก็ในเรื่องน้ำท่วมเอกสารปลวกกินไฟไหม้ เอกสารสูญหายหรืออะไรพวกนี้มันก็ช่วยเราเยอะ แต่ต่อไปอ่ะพอมันขึ้นไปอยู่บนคลาวด์แล้วคุณเห็นไหมคะว่าเซิร์ฟเวอร์โยนน้ำแล้วอ่ะ ก็ยังกู้ได้เลย แล้วคุณจะไปล้างเอกสารบนคลาวด์ได้ยังไง เพราะฉะนั้นทุกคนต้องจำไว้เลยนะคะ ว่าในทุกพฤติกรรมที่คุณดำเนินอยู่ ในปัจจุบันเนี้ยอย่าทำให้มันมีส่งผลต่อชีวิตในอนาคตนะคะ ก็ฝากแล้วก็เป็นห่วงในเรื่องนี้เนาะเพราะว่าหน่วยงานเราตอนนี้ภัยคุกคามมันก็เยอะอยู่นะคะ ก็อยากจะฝากเรื่องนี้ขอให้ระมัดระวังนะคะและยึด มีระเบียบมีข้อบังคับอะไรที่ถูกต้องในการทำงานของเรามายันหลังเราไว้ให้เราปลอดภัยนะคะ ก็ขอให้ทุกคน รอดปลอดภัยจนถึงวัยเกษียณนะคะ ขอบคุณค่ะ